ฮัลโหลช่างครับ พอดีบ้านผมน้ำไม่ไหลอะครับ รบกวนมาดูให้หน่อยได้ไหมครับ
คิวยาวครับ โอ้ยงานมันเล็ก
โอ๊ย ดึกไป
ใครไม่มาเรามาครับ โดยเฉพาะงานแก้ปัญหาเรามาด่วนได้
แล้วทำอะไรได้อีกอะ
ก็ตั้งแต่ล้างทำความสะอาด ติดตั้ง เปลี่ยน ย้ายจุด ต่อเติม ปรับปรุงบ้าน ซ่อมเบ็ดเตล็ด บริการช่างฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง งานเล็กงานใหญ่ไม่เกี่ยงทำได้หมดครับ
แล้วถ้าไฟดับ
แก้ได้ครับ
แอร์ไม่เย็น
ล้างแป๊บเดียวก็สะอาด รับประกันงานด้วยนะครับ
แล้วถ้าเรียกช่างด่วนมาปะ
มาครับ เพราะ Home Service เรามีบริการช่างฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แม้ในยามวิกาลดึกแค่ไหน เราก็เข้าบริการ แค่สมัครสมาชิก Home Service เรียกช่างด่วนมาไว รับประกันโดย HomePro เอ่อ แต่ว่าพี่ไปล้างผมก่อนดีกว่าไหมครับ สมัครเลยแค่โหลด Home Service App